สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับ มาอยู่กับหน่อยที่ Mazda พระนคร สาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ ตอนนี้ก็เดือนนี้มากับทรงผมใหม่นะครับ หน่อยตัดสั้น มีพี่ๆหลายท่านทักว่าคุณหน่อยตัดผมใหม่เหรอนะฮะตัดสั้นเพราะว่าช่วงนี้ร้อนมากๆเลยนะครับ ก็ในคลิปนี้นะฮะเรามาอยู่กับรถยนต์ส่งมอบอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วนะครับ New Mazda 2 ซึ่งเพื่อนๆหลายท่านทักมาว่า ดูคลิปคุณหน่อยเยอะมาก ไม่ค่อยเห็นคุณหน่อยส่งมอบรถ Mazda 2 จริงๆหน่อยมีส่งนะครับ แต่ว่าด้วยเวลาที่จำกัดอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียด หรือว่าไม่ได้ทำคลิปให้กับเพื่อนๆให้กับพี่ๆได้รับชมกันวันนี้ก็เลยตั้งใจนะครับว่าวันนี้มีรถ Mazda 2นะครับแบบ 4 ประตูนะสีเทาแมทชินเกรย์ซึ่งตอนนี้รอทางเจ้าของรถคือคุณอุ๊และก็คุณแม่มารับรถนะฮะเดี๋ยวเราไปอัปเกรดอุปกรณ์ติดตั้งในรถส่งมอบคันนี้กันสักเล็กน้อยก่อนส่งมอบจริงครับ และรถส่งมอบที่อยู่ในห้องส่งมอบกับเราตอนนี้นะฮะ New Mazda 2 รุ่น Long Top SL หรือว่าเพื่อนๆชอบเรียกว่า S Letter นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีความนิยมและก็จำหน่ายดีมาโดยตลอดนะฮะแม้ว่า Mazda 2 เนี่ยจะมีการจำหน่ายมายาวนานนะครับมากกว่า 7-8 ปีก็ตามนะฮะด้วยดีไซน์ที่เอกลักษณ์เลยก็คือดูสปอร์ตนะครับใช้วัสดุตกแต่งภายในห้องโดยสารที่ลงตัวและก็ดูพรีเมียมนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะฮะเน้นนะฮะเบนซิน 1,300 ซีซี ฉะนั้นน้ำมันที่เราสามารถที่เติมได้ก็คือเบนซินหรือแก๊สโซฮอล์95 นะครับ แล้วก็ E20 แต่ไม่รองรับ 91 แล้วก็ไม่รองรับ E85 นะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆที่ใช้รุ่นนี้อยู่ แนะนำระมัดระวังในการเติมน้ำมันด้วยนะครับ เป็นรถที่ดูแลง่ายนะครับ ไม่ค่อยจุกจิกนะครับ ไม่ค่อยที่จะซับซ้อนเท่าไหร่นะฮะ ส่วนของห้องเครื่องที่หน่อยเปิดให้กับเพื่อนๆได้ชมกันตอนนี้หรือว่าได้ดูเนี่ยนะครับ จะพามาแนะนำในการดูแลเบื้องต้น เวลาเราเปิดฝากระโปรงหน้ารถขึ้นมานะครับ สิ่งที่เราต้องดูแลก็คือตัวนี้เลยนะครับ เป็นถัง ใส่น้ำสะอาดเอาไว้ล้างกระจกหรือล้างก้านปัดน้ำฝนนั่นเองนะครับเติมให้เต็มเป็นประจำนะฮะโดยเฉพาะหน้าฝนเพราะว่าหน้าฝนเราฉีดล้างกระจกบ่อยนะครับ ข้างๆถังใส่น้ำสะอาดฉีดกระจกนะครับที่เราเห็นฝาสีดำแล้วก็ถังยาวๆลึกๆตัวนี้คือถังพักน้ำยาหล่อเย็นหรือน้ำยาคูลแลนต์นะครับก็ทำการตรวจเช็คสักเดือนละครั้งก็ได้ปกติแล้วเขาจะมีระดับน้ำยาคูลแลนต์อยู่ด้านล่างบอกว่าต่ำนะฮะหรือว่าอยู่ในระดับปกติ เลื่อนขึ้นมาด้านบนนะครับถังเล็กๆอันนี้คือน้ำมันเบรกนะครับก็คอยสังเกตว่ามีรูรั่วไหมบางทีเราจอดใน ใต้ต้นไม้นานๆนะครับอาจจะมีสัตว์มากัดมาแทะนะครับก็ลองเช็คดูเดือนละครั้งก็ได้หรือว่าก่อนเดินทางไกลนะครับทำการตรวจสอบก่อนก็ได้มาสด้า 2ใช้แบตเตอรี่ชนิดน้ำนะฮะ6ฝาหรือ6เซลล์รับประกัน 20,000 กิโลหรือ1ปี12เดือนนะครับฉะนั้น ถ้าในระหว่างนี้เวลาสตาร์ทรถมีอาการผิดปกติมีสตาร์ทติดยากหรือแบตเสื่อมก็สามารถเข้ามาให้ช่างทำการตรวจสอบแล้วก็ทำการเปลี่ยนได้ระบบไฟด้านหน้าของรุ่นรองท็อปนะฮะเป็นโคมโปรเจคเตอร์แบบ LED นะครับความสว่างชัดเจนเป็นแสงสีขาวพร้อมกับไฟ daytime หรือไฟส่องสว่างกลางวันนะครับโดยการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของรถยนต์ Mazda เส้นสาย Signature Wing ที่เป็นโครเมียมหรือสีเงินทำให้ด้านหน้าดูหรูหรานะครับตัดผ่านกระจังหน้าที่เป็นลักษณะตาข่ายหรือรังผึ้งสีดำเงาก็เพิ่มความสปอร์ตให้กับ Mazda 2 คันนี้ด้วย ส่วนแม็กและยางที่ติดมาให้นะครับแม็กจะเป็นสีรมดำหรือ gun metallic นะฮะเป็นขอบ 15 ยางที่ติดมาก็จะเป็นดันลอประบบดิสเบรกหน้านะครับส่วนด้านหลังจะเป็นดรัมเบรก ส่วนการเติมลมยางนะครับในวันรับรถหน่อยเติมลมธรรมดาให้ก่อนนะฮะ แรงดันลมยางก็อยู่ประมาณ 36 นะฮะหน้าหลังข้อแนะนำนะฮะหากเพื่อนๆต้องการให้ยางมีความนุ่มนวลเวลาขับมี feeling ที่นุ่มนวลมากขึ้นนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเช็คลมยางบ่อยก็สามารถเติมลมไนโตรเจนได้ซึ่งลมไนโตรเจนเนี่ยจะมีอยู่ตาม ศูนย์บริการหรือตามปั๊มนะฮะ สามารถเติมครั้งแรกเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายพอ เราเติมเสร็จครั้งต่อไปเราสามารถที่จะ refill หรือเข้าไป recheck ฟรีได้นะครับฉะนั้นแนะนำให้เติมลมไนโตรเจนที่เป็นศูนย์บริการใกล้บ้านดีกว่า ก่อนเข้าไปด้านในตัวรถนะครับ แนะนำการติดฟิล์มกรองแสงกันเล็กน้อยคันนี้ใช้สเปคเซรามิกนะครับก็ความเข้มและก็รอบคันใช้ความเข้มที่ 60% ฉะนั้นความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าเวลาขับกลางคืนนะฮะอาจจะต้อง ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะฮะโดยเฉพาะการขับในสถานที่ที่แสงน้อยหรือว่าต่างจังหวัดที่ไม่มีไฟนะครับ คันนี้ติดอุปกรณ์เพิ่มเติมก็คือคิ้วกันสาดนะครับซึ่งหน่อยใช้ของ Mazda เลยนานๆทีนะครับที่หน่อยจะมีรถยนต์ที่ติดคิ้วกันสาดลงไปจริงๆเขาก็มีประโยชน์แหละนะฮะ Mazda 2นี้เราสามารถลดกระจกลงเวลาต้องการระบายอากาศหรือต้องการกันฝนได้นะครับคิ้วกันสาดก็เลยมีประโยชน์แต่ถ้าเราขับในความเร็วสูงๆสัก 120-140 เป็นต้นไปเนี่ยอาจจะมีเสียงลมนะฮะที่มากระทบกับตัวคิ้วกันสาดทำให้มีเสียงรบกวนเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ Mazda 2จะมี2ตัวถังนะครับก็คือแบบ5ประตูแล้วก็แบบ4ประตูฉะนั้นถ้าเป็นแบบซีดานหรือ4ประตูเนี่ยจะให้ อารมณ์ประมาณแบบว่าภูมิฐานนิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็น5ประตูก็ดูสปอร์ตนะครับ ฝาท้ายดีไซน์ให้ดูหล่อขึ้นด้วยการติดตัวสปอยเลอร์มาให้จากโรงงานแล้ว ความปลอดภัยเพิ่มเติมนะฮะก็มีการติดเซ็นเซอร์ถอยมาให้4จุดแล้วก็มีการติดตัวกล้องถอยหลังมาให้ซึ่งอยู่บริเวณฝาท้ายคือจุดนี้นะครับฉะนั้นเวลาใส่เกียร์ถอยก็จะมีภาพจากด้านหลังขึ้นมาโชว์นะฮะเป็นเรื่องของความปลอดภัย การเปิดฝาท้ายในกรณีที่เราต้องการเก็บสัมภาระนะสามารถเปิดจากปุ่มด้านในตัวรถก็ได้ จากกุญแจก็ได้หรือว่าเปิดที่ ฝาท้ายก็ได้เป็น3จุดนะครับ เมื่อเราต้องการเปิดฝาท้ายด้วยรีโมทนะครับย้อนนิดนึงนะฮะรีโมทกุญแจในวันรับรถ หน่อยมีให้กับทางลูกค้า2ดอกนะครับ กล้องหน่อยเริ่มเหนื่อยแล้วบอกว่าอยากพักแล้ว กุญแจมีให้2ดอกพร้อมกับกุญแจสำรองนะครับแล้วก็จะมีปุ่มที่กุญแจปุ่มล็อกประตูปลดล็อกประตูแล้วก็ปุ่มเปิดประตูท้ายหรือฝาท้ายนะครับกดค้างประมาณ 3-5 วิ ประมาณนี้ อุปกรณ์มาตรฐานที่หน่อยติดตั้งลงไปหรือแถมให้ก็จะมีถาดท้ายนะครับอันนี้เป็นกล่องของกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังนะครับซึ่งคันนี้ทางเจ้าของรถทำการซื้อเพิ่มนะฮะอัปเกรดเป็นกล้องหน้าหลังของ Mazda เลย ในแบบ4ประตูนะครับ เบาะแถว2นะครับสามารถพับ ในการเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้การจะพับเบาะต้องดึงสลักจากด้านนอกแบบนี้นะครับ แล้วค่อยพับเบาะลงไป ซึ่งตัวเบาะแถว2เนี่ยจะแยกพับประมาณ 60-40% ก็คือแยกฝั่งซ้ายขวานะครับ รถยนต์ Mazda 2 รุ่นนี้นะครับมีสัญญาณกันขโมยมาให้แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องไปติดตั้งเพิ่ม ทุกครั้งนะครับที่เราทำการดับรถเดินหาตัวรถ 80 เซนรถจะทำการล็อกให้เมื่อต้องการเข้าไปด้านในตัวรถนะฮะ ถ้ามีกุญแจนะครับเดินเข้ามาสักประมาณ 80 เซนเนี่ยเราสามารถ ปลดล็อกประตูโดยการกดไปที่ปุ่ม keyless ก็คือปุ่มนี้ได้เลยนะครับหรือนะครับจะปลดล็อกจากปุ่มกุญแจก็ได้เช่นเดียวกัน เข้ามาด้านในตัวรถแล้วนะครับอุปกรณ์ติดตั้งเพิ่มก็จะเป็นตัวสครับเพจกันรอยนะครับคือหน่อยใช้ของ Mazda จะมีด้วยกัน4ชิ้นชิ้นน่าจะยาวหน่อยนะครับ และ Mazda 2 ก็ยังคงออกแบบที่เน้นความสปอร์ตนะครับ และก็เพิ่มความสะดวกสบายโดยการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ซึ่งรุ่นนี้นะครับเราสามารถเชื่อมต่อมือถือผ่านบลูทูธก็ได้ หรือจะใช้ CarPlay นะครับ ถ้าเป็นระบบ Apple เนี่ยแบบไร้สาย แต่ถ้าเป็น Android เนี่ยยังคงต้องใช้สายอยู่นะครับ เพื่อที่จะนำแผนที่นำแอปพลิเคชันขึ้นไปโชว์บนหน้าจอ Center Display ตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะครับ ผสมกับผ้าในส่วนที่สัมผัสกับตัวเราอย่างจุดนี้ฮะ เพื่อนๆอาจจะสังเกตว่าเอ๊ะทำไมมีผ้าด้วย เห็นไหมมันจะมีบางส่วนนะครับสลับกัน ซึ่งจุดนี้เนี่ยข้อดีเขามีนะครับ 1 จอดตากรถร้อนๆขึ้นมานั่งเลยเนี่ยจะไม่ร้อนแล้วก็ ยึดตัวเราด้วยนะครับ ลักษณะของตัวเบาะจะเป็น bucket seat นะฮะ คือประมาณแบบโอบรัดผู้ขับขี่หรือว่าคนขับนะครับ เพื่อลดการโยนตัวนะครับ ลดการเหวี่ยงตัวในขณะที่เข้าโค้งในความเร็วสูงๆได้ดีด้วย และเบาะฝั่งคนขับเนี่ยปรับด้วยไฟฟ้านะครับ พร้อมกับปุ่ม Memory ตำแหน่งหรือบันทึกตัวเบาะได้ด้วยนะครับ วิธีการบันทึกแนะนำทำการสตาร์ทรถขึ้นมานะครับ ปรับเบาะให้เป็นตำแหน่งตัวเรา เสร็จแล้วเมื่อต้องการบันทึกนะครับ กดไปที่คำว่าเซตให้มีเสียงดัง1ครั้ง แล้วก็ตามตำแหน่ง1และตามด้วยตำแหน่ง 1 หรือ 2 ปุ่มในการสตาร์ทรถนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายของพวงมาลัยคือปุ่มนี้นะครับ กด 1 ครั้งเป็นการเปิดเพลงได้นะครับ กด 2 ครั้งเกตว่าหน้าปัดเรือนไมล์จะมีไฟมาเลี้ยง แบบนี้เราสามารถเปิดแอร์ได้นะครับ กดครั้งที่ 3 จะเป็นการปิดนะครับ แต่ถ้าต้องการสตาร์ทรถต้องทำการเหยียบเบรกทุกครั้งนะครับ แตะเบรกเลยฮะ แตะเบรกลงไป เมื่อแตะเบรกจะมีไฟสีเขียวขึ้นที่ปุ่มสตาร์ทนะครับ ความหมายคือพร้อมสตาร์ทได้แล้วนะฮะ ในกรณีนี้หน่อยจะลอง on ไฟไว้เฉยๆนะครับ ไม่สตาร์ท ติดตั้งหน้าจอ Center Display หรือว่าหน้าจอกลางนะครับ ก็เปรียบเสมือนเลขาส่วนตัวแจ้งเตือนเวลารถ มีข้อความต่างๆ หรือว่ามีปัญหาต่างๆนะครับ พร้อมกับ Setting ในการตั้งค่าตัวรถต่างๆ ได้ หน้าจอนี้เวลาเราเชื่อมต่อ CarPlay เนี่ยจะแสดงผลแอปพลิเคชัน แล้วก็นำ GPS ขึ้นโชว์ด้วยนะครับ เมื่อใส่เกียร์ถอยภาพจากกล้องถอยหลังจะขึ้นมาโชว์ที่หน้าจอกลาง ก็ถือว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัย ในส่วนของระบบแอร์นะครับ จะมี ฟังก์ชันหรือมีปุ่ม 3 วงด้วยกัน วงซ้ายสุดจะเป็นเรื่องของอุณหภูมิ สังเกตว่าจะมีตัวเลข 28 ถึง 32 นะครับ อันนี้โซนเย็นนี่โซนร้อนก็คือหมุนได้เลยนะครับ ข้อสังเกตกันนิดนึงนะครับ เวลาเราเปิดระบบแอร์เนี่ยนะครับ ไฟที่ AC ต้องติด แล้วก็ไฟที่รูปรถ แล้วก็มีลูกศรหมุนเวียนภายในต้องติด ถ้าเมื่อไหร่เรากดออกแบบนี้ อากาศภายนอกจะเข้ามาจะมีกลิ่นเหม็นไหม้นะครับ จากข้างนอกเข้ามา วงสุดท้ายจะเป็นทิศของลมนะฮะ ที่เราต้องการให้ลมแอร์ออกฝั่งไหนก็ตามลูกศรเลยครับ หมุนไปสุดจะเป็นไล่ฝ้าหน้านะครับ กดเข้าไปจะเป็นไล่ฝ้าหลัง ฝ้าหายนะครับ ต้องทำการยกเลิก หรือเราจะใช้แบบออโต้ก็ได้ครับ หมุนจุดสีส้มๆเนี่ยไปตรงคำว่าออโต้นะครับ เดี๋ยวระบบแอร์เขาก็จะทำงานของเขาเอง ถัดลงมานะครับจะมีช่องหรือพอร์ตในการเชื่อม CarPlay นะครับที่มีรูปโทรศัพท์ ด้านล่างสามารถใช้ชาร์จโทรศัพท์ได้มี AUX นะครับมีช่องจ่ายไฟสำรอง แล้วก็รุ่นนี้ติดตั้งที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายมาให้นะครับ แต่ข้อแนะนำนะฮะจริงๆแล้วหน่อยแนะนำให้ใช้เฉพาะกรณีฉุกเฉินเนื่องจากว่าเวลาเราวางโทรศัพท์ไปนะครับรถเคลื่อนตัวมีการขยับของโทรศัพท์นะฮะก็อาจจะไม่เสถียรนะฮะ ส่วนการทำงานของระบบเกียร์นะครับเป็นเกียร์ Skyactiv Drive 6 Speed พร้อมกับ Manual Mode Manual Mode ก็คือเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์จอดเกียร์ R คือถอย เกียร์ว่างนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เมื่อไหร่ที่เราต้องการเปลี่ยนจากออโต้มาที่ตัว D นะครับ ง่ายๆเลยครับ ผลักเกียร์เข้าหาตัว มาสู่ตัว M นะครับ ต้องการลดเกียร์ก็คือตามเครื่องหมายลบ ต้องการเพิ่มเกียร์ ตามเครื่องหมายบวก
และที่ได้เห็นไปนะครับเป็นเพียงบางส่วนของขั้นตอนการดูแลรถใหม่ที่เป็นรถส่งมอบ พร้อมกับน้ำจิ้มในเรื่องของขั้นตอนการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ซึ่งในรถยนต์ New Mazda 2ที่เป็นรุ่นรองท็อปถือว่าเป็นรุ่นคุ้มค่าและราคาจับต้องได้ การใช้งานก็ง่ายๆครับไม่ยุ่งยากซับซ้อน หลังจากนี้นะครับหากมีข้อสงสัยก็สามารถที่จะสอบถามหรือโทรเข้ามาปรึกษาหน่อยได้ตลอดนะครับ และในคลิปนี้หน่อยและก็มาสด้าพระนครนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทางคุณแม่และก็คุณอูด้วยที่ได้ให้เครดิตหน่อย แล้วก็ไว้วางใจให้หน่อยได้มีโอกาสดูแลในการออกรถยนต์ New Mazda 2รุ่นรองท็อปคันนี้นะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่หน่อยดูแลใกล้ชิดนะฮะและหลายขั้นตอนในเรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์ด้วย หากผิดพลาดตรงไหนประการใดต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ในคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนสีไหนเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันครับสำหรับวันนี้ขอตัวจากไปก่อน บ๊ายบาย